พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีเชษฐบุรุษบุรุษผู้เจริญของโลกเป็นนรผู้องอาจกล้าหาญทรงชำนะกิเลสประทับนั่งท่ามกลางภิกษุสงฆ์ทรงแย้มยิ้มภิกษุนามว่าวรุณอุปถากของพระศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสีห่มผ้าเฉียงบ่าข้างหนึ่งแล้วก็กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นโลกนายกว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าอะไรเป็นเหตุให้พระศาสดายิ้มแย้มหนออันพระพุทธเจ้าย่อมไม่ยิ้มแย้มเพราะไม่มีเหตุนะโดยไม่มีการยิ้มโดยปราศจากเหตุ ก็คือว่าอะไรหน้าของพระองค์ก็ดูยิ้มอยู่แล้วแต่ยิ้มแบบพิเศษแบบนี้จะต้องมีเหตุพิเศษอะไรแน่ พระผู้มีพระภาคก็ทรงพระนามว่าอโนมทัสสีเชษฐบุรุษของโลกเป็นนระผู้องอาจประทับนั่งท่ามกลางภิกษุแล้วก็ได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ใดบูชาเราด้วยดอกไม้ แปดดอกใช่ไหม และชมเชยญาณของเรา เราจักประกาศบุญของผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรา เทวดาทั้งปวงพร้อมทั้งมนุษย์ทราบพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้ว ประสงค์จะฟังพระสัทธรรมจึงพากันเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหมู่ทวยเทพผู้มีฤทธิ์มากในหมื่นโลกธาตุประสงค์จะฟังพระสัทธรรมจึงพากันเข้าไปเฝ้าพระสัมพุทธเจ้าจตุรงคเสนาคือพลช้างพลม้าพลรถพลเดินเท้าเวทล้อมท่านผู้นี้เป็นนิจนี้เป็นผลแห่งการทำพุทธบูชา ก็แปลว่าพระสารีบุตรนี่จะมีกองทัพห้อมล้อมอยู่เสมอ อันนี้ผลของพุทธบูชาก็จะไปที่ไหนก็มีแต่ผู้คอยปกปักรักษาคอยดูแลอยู่ตลอด ดนตรีหกหมื่นกลองที่ประดับสวยงามจักบำรุงผู้นี้เป็นนิจนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา นะเรียกว่าจะไม่ว่างจากเสียงดนตรีว่างั้นนะก็ได้จะได้ฟังบรรเลงเพลงเพราะว่างั้น หญิงล้วนแต่สาวๆประมาณ หกหมื่น ประดับประดาสวยงามมีผ้าและเครื่องอาภรณ์วิจิตรสวมแก้วมณีและกุณฑลมีหน้าแฉลมยิ้มแย้ม นะจากห้อมล้อมท่านผู้นี้นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ผู้นี้จักเรื่นรมอยู่ในเทวโลกตลอดแสนกัปจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชในแผ่นดินพันครั้งจักเป็นจอมเทวดาเสวยราชสมบัติในเทวโลกพันครั้ง จักเป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับไม่ถ้วน คือคือชีวิตของท่านยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกเป็นอสงไขยเป็นแสนกัปเพราะฉะนั้นไอชีวิตนี้ก็แค่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองในบางตอนของชีวิตพระองค์ก็พยากรณ์เลยว่าจะเสวยสุขเช่นนั้นเช่นนั้นปลูกเหตุคือบุญกุศลลงในพระพุทธเจ้าด้วยการบูชาด้วยดอกไม้และการชื่นชมพระญาณนะพอได้ฟังอย่างนี้เข้าเลยไปที่ไหนก็อยากสวดมนต์เยอะๆนะนะจะได้อิติปิโสภควาอรหังสัมมาเนี่ยนะจะได้บุญเยอะๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวก็ได้บุญนิดเดียวได้กราบได้ไหว้ นะ ครั้นถึงที่สุดแห่งภพสุดท้ายผ่านไปแสนอสงไขยเออหนึ่งอสงไขยแสนกลับถึงความเป็นมนุษย์ พยากรณ์เลยว่าจักคลอดจากครรภ์แห่งนางพรามณีชื่อว่าสารีเนี่ยนะ นระผู้นี้จักปรากฏตามชื่อและโคตรของมารดาเลยมีชื่อว่าสารีบุตรลูกของนางสารีเนี่ยนะ ที่บ้านไหนนรกะคามเนี่ยนะนรกะคาม ที่เกิดกับที่ที่คลอดกับที่ตายของท่านที่เดียวกันเนี่ยนะไปง่ายนะอยู่แถวที่นาลันทา พระสารีบุตรนั้นจักมีปัญญาคมกล้าจักเป็นผู้ไม่มีความกังวล ในชาติสุดท้ายนั้นท่านจักทิ้งทรัพย์ประมาณแปดสิบโกฏแล้วออกบวช จักเที่ยวแสวงหาสันติบททั่วแผ่นดินนี้ นะแสวงหาสันติบททั่วแผ่นดินนะพระสารีบุตรเป็นนักท่องเที่ยวแสวงหาอาจารย์ถามว่าทำไมเพราะว่าไม่ใช่ฐานะของสาวกที่จะตรัสรู้โดยลำพังท่านจะไม่ไปแสวงหาข้อปฏิบัติโดยลำพังเพราะท่านรู้ว่าไม่ใช่วิสัยของท่านท่านก็เลยแสวงหาอาจารย์ทั่วแผ่นดิน สกุลโอกากะสมภพในกัปอันประมาณไม่ได้นับแต่กัปนี้พระศาสดาทรงพระนามว่าโคตมะหรือโคดมโดยพระโคตจักมีในโลก นะซึ่งพระองค์ก็ได้พยากรณ์แล้วใช่ไหมพยากรณ์พยากรณ์ใครพยากรณ์ยักษ์ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ตอนชาตินั้นพยากรณ์ศาสดาด้วยพยากรณ์สาวกเอาไว้ด้วยอีกหนึ่งอสงไขยเหมือนกัน พระศาสดาพระนามว่าโคดมได้มีขึ้นท่านผู้นี้จักเป็นโอรสโอรสแปลว่าผู้เกิดจากอก เป็นธรรมทายาทในโพธิปัจจยธรรมของพระศาสดาพระองค์นั้นอันธรรมะเนรมิตแล้วเนี่ยนะคือคุณธรรมทั้งหลายอภิเษกขึ้น จักได้เป็นอัครสาวกมีนามว่าสารีบุตร เปรียบอุปมาปัญญาพระสารีบุตรว่า แม่น้ำคงคาชื่อว่าภาคีรถีนี้ไหลมาแต่ประเทศหิมวัน แม่น้ำคงคานั้นย่อมไหลไปจนถึงมหาสมุทรยังห้วงน้ำใหญ่ให้เต็มฉันใด พระสารีบุตรผู้นี้ก็ฉันนั้นเป็นผู้อาจหาญแกล้วกล้าในพระเวทสามถึงที่สุดแห่งปัญญาบารมีจักยังสัตว์ทั้งหลายให้อิ่มหนำสำราญ คือคือ พระสารีบุตรเนี่ยท่านแสดงธรรมหลั่งไหลดุจกระแสน้ำยังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เอิบอิ่ม พระอานนท์กล่าวว่าตั้งแต่พระสารีบุตรปรินิพพานเนี่ย ทิศทั้งหลายไม่ปรากฏแก่ท่านเลยว่างั้นพระองค์ก็ถามว่าอ้าวสารีบุตรพาเอาศีลนิพพานไปด้วยใช่ไหม พาเอาสมาธิพาเอาปัญญานิพพานไปด้วยใช่ไหมอ้าวไม่สบายใจทำไม ก็เพราะว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้ที่ขยันแสดงธรรมเป็นผู้ไม่เกียจคร้านในการแสดงธรรมเป็นต้นนี่แหละทำให้คิดถึงเสร็จแล้วพระองค์ก็ประกาศว่าสังขารทั้งหลายก็อย่างนี้แหละ นะคือพระสารีบุตรในท่านมีคุณสมบัติเช่นนั้นนะนะ เปรียบอุปมาพระสารีบุตรต่อไปอีกว่าตั้งแต่ภูเขาหิมวันจนถึงมหาสมุทรสาครในระหว่างนี้ ถ้าโดยจะนับทรายนี้ก็นับไม่ถ้วนถ้านับจำนวนเม็ดนะทรายกี่เม็ดตั้งแต่สมมติว่าตั้งแต่นั่นประเทศเนปาลไหลทะเลนู่นนะ กี่เม็ดดีทราย ทรายนับไม่ถ้วนด้วยการนับเม็ดทรายนั้นก็ไม่อาจที่จริงเม็ดทรายนั้นก็อาจนับได้โดยไม่เหลือฉันใด ทรายเหล่านั้นเนี่ยยังพอนับได้ถ้าเทียบกับที่สุดแห่งปัญญาพระสารีบุตรนั้นจักไม่มีฉันนั้นเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะเมื่อตั้งคะแนนเอาไว้ตั้งวิธีคำนวณเอาไว้ทรายในแม่น้ำคงคาพึงสิ้นไปฉันใดแต่ที่สุดแห่งปัญญาของพระสารีบุตรจักไม่มีเลยฉันนั้นนะฮะอันนี้เกิดจากอะไรชมเชยพระญาณของพระพุทธเจ้า คลื่นในมหาสมุทร โดยจะนับก็นับไม่ถ้วนฉันใดนับคลื่นทะเลนับหมดไหมระลอกแล้วระลอกเล่าระลอกแล้วระลอกเล่าที่สุดแห่งปัญญาพระสารีบุตรจักไม่มีฉันนั้นเหมือนกัน ปัญญาเนี่ยมากมายดุจคลื่นในมหาสมุทรนั้นเวลาใครผ่านทะเลเฉียวๆทะเลไปเห็นคลื่นบอกปัญญาพระสารีบุตรมีมากกว่าคลื่นอีกถ้าเปรียบเหมือนคือคลื่นเนี่ยมันจะขึ้นแล้วขึ้นเล่าอาวัชนะที่เป็นปัญญาเนี่ยจะขึ้นระลอกแล้วระลอกเล่าเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความคิดที่เข้าใจอะไรใหม่ๆไม่มีที่สิ้นสุดประดุจคลื่นในทะเล อันนี้เป็นคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีซึ่งก็จริงนะเพราะว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้ชื่นชมปัญญามากสรรเสริญปัญญาเจอพระพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธเจ้าในเรื่องของปัญญาของพระองค์มันบุญที่เพาะลงที่ปัญญา ชาติสุดท้ายท่านก็เลยเป็นผู้ที่มีปัญญาเพาะปลูกต้นอะโมหะจนเจริญเติบโตเบ่งบานเต็มที่ก็เลยเป็นผู้มีปัญญามาก พอมาก็เลยเอาพระสารีบุตรมาอ่านเผื่อจะได้ฉลาดทั้ง พระสารีบุตรผู้ยังพระสัมพุทธเจ้าผู้สักยะโคดมสูงสุดให้โปรดปราน จักได้เป็นอัครสาวกถึงที่สุดแห่งปัญญา จักยังพระธรรมจักรที่พระผู้มีพระภาคสักยบุตรให้เป็นไปแล้วให้เป็นไปตามโดยชอบจักยังเมล็ดฝนคือธรรมะให้ตกลงมันทิศใดที่พระสารีบุตรอยู่ทิศนั้นก็เสมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่เพราะเป็นผู้สามารถประกาศธรรมจักรให้เป็นไปโดยอนุวัตอนุวัตแปลว่าคล้อยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการไม่มีการขัดแย้งไม่มีการโต้แย้งแสดงตามแนวเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะเพราะว่าสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เน้นพิเศษคืออริยสัจสิ่งนั้นพระอัครสาวกก็ตรัสรู้ด้วย สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าสอนเพื่อความพ้นทุกข์พระสาวกก็สอนด้วย นั้นพระสารีบุตรก็สามารถยังเมล็ดฝนคืออมตะธรรมตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโคดมผู้สักยบุตรสูงสุดทราบข้อนั้นทั้งมวลแล้วจักประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ทรงตั้งเอาไว้ในตำแหน่งอัครสาวกนะนะสาวกผู้เลิศหรือว่ายอดของสาวกสาวกองค์ที่หนึ่งรองเฉพาะแต่พระพุทธเจ้า โอ้กุศลกรรมเราได้ทำไว้แล้วเนี่ยนะผู้มีบุญเนี่ยนะอันนี้พูดถึงตอนท้ายที่พระสารีบุตรเล่าก่อนจะปรินิพพานเนี่ยนะที่บอกว่าให้พระสารีบุตรแสดงธรรมก่อนปรินิพพานเนี่ยนี่คือสิ่งที่พระสารีบุตรแสดงก่อนปรินิพพานบอกว่ากุศลกรรมเราได้ทำแล้วเราได้ทำการบูชาพระศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสีด้วยดอกไม้แล้วได้ถึงที่สุดในที่ทุกแห่ง ที่จริงก็คิดดูนะโอ้โหทำบุญไว้นานนะกว่าบุญเหล่านั้นจะให้ผลเนี่ยทำจนลืมนะบุญจึงตามมาให้ผล กรรมที่เราได้ทำไว้แล้วประมาณไม่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงผลแก่เราณที่นี้บัดนี้เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว เผาราคะด้วยอนาด้วยอรหัตตมรรคเผาโทสะด้วยอนาคามีมรรคเผาโมหะด้วยอรหัตตมรรคแล้วเปรียบเหมือนกำลังลูกศรอันพ้นแล้วด้วยดี บัดนี้ เรานี้แสวงหาบทอันปัจจัยไม่ปรุงแต่ง คือแสวงหาบทที่ดับปัจจัยปรุงแต่ง แสวงหาพระนิพพานที่ดับสังคตธรรม เป็นนิพพานที่ดับสนิทเป็นธรรมที่ไม่หวั่นไหวค้นหาจากลัทธิทั้งปวงอยู่ ท่องเที่ยวไปในภพ อุปมาเหมือนว่าคนเป็นไข้พึงแสวงหาโอสถจำต้องสั่งสมทรัพย์เอาไว้ทุกอย่างเพื่อพ้นจากความป่วยไข้ฉันใด เราก็ฉันนั้นแสวงหาบทเพื่อดับปัจจัยปรุงแต่ง คือพระนิพพานเป็นที่ดับสนิทเป็นธรรมที่ไม่หวั่นไหวได้บวชเป็นฤาษีห้าร้อยครั้งไม่ขั้นเลยไม่มีอะไรขั้นเลยก่อนหน้านี้พระสารีบุตรบวชติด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 กันมาห้าร้อยชาติ นะห้าร้อยชาติแล้วโดยมากไปเกิดเป็นพรหมซะส่วนใหญ่ ห้าร้อยชาตินะติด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 กันถอยหลังแม้ชาติเป็นพระเวสสันดรนั่นคืออะไรอจจุตะฤาษีเนี่ยนะอจจุตะฤาษีเนี่ยที่อยู่นั่นน่ะทางประตูที่ชูชกเนี่ยนะชูชกเข้าไปไปเห็นฤาษีก่อนใช่ไหมแต่ฤาษีนี้ก็นับถือพระภาษาพระเวสสันดรมากเลยนะถึงเป็นฤาษีผู้ได้ฌานแต่ก็นับถือพระเวสสันดร ท่านก็เป็นฤาษีอยู่ห้าร้อยครั้งเราทรงชฎาเลี้ยงชีวิตด้วยหาบคอนนุ่งห่มหนังเสือถึงที่สุดอภิญญาและก็ไปสู่พรหมโลก ไอ้ความที่ท่านเป็นนักบวชติดกันมาห้าร้อยชาติและลึกชาติได้ทั้งหมด พูดได้เต็มปากเลยว่าความบริสุทธิ์ในลัทธิภายนอกไม่มีเว้นศาสนาของพระชินเจ้าท่านศึกษามาหมดแล้วกัน สัตว์ผู้มีอ่านะสัตว์ผู้มีปัญญาทั้งปวงย่อมบริสุทธิ์ได้ในศาสนาของพระชินเจ้า เพราะฉะนั้นเราจึงไม่นำผู้นี้ผู้ใคร่ประโยชน์ไปในลัทธิภายนอก ขออภัย ความที่ว่าความบริสุทธิ์มีได้เฉพาะในศาสนาของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจึงไม่นำตัวเราผู้แสวงหาประโยชน์คืออรหัตผลไปในลัทธิภายนอก เพราะต้องการอย่างเดียวคือลัทธิของพระพุทธเจ้าต้องการทิฏฐิของพระพุทธเจ้าทิฏฐิที่รู้เห็นอริยสัจนั่นเอง แต่ว่าเราก็แสวงหาบทอันดับปัจจัยปรุงแต่งคือพระนิพพานเป็นที่ดับปัจจัยเนี่ยนะเที่ยวไปสู่ลัทธิอันผิดเที่ยวไปสู่ศึกษาในลัทธิมิจฉาทิฏฐิ เปรียบเหมือนบุรุษต้องการไม้แก่นก็พึงตัดแต่ต้นกล้วยแล้วก็ผ่าออกก็ไม่ได้แก่นแม้ใน ต้นกล้วยนั้นเพราะมันว่างจากแก่นฉันใด คนในโลกผู้เป็นเดรัจฉีเป็นอันมากมีมิจฉาทิฏฐิลัทธิแตกต่างกันก็ฉันนั้นเขาเหล่านั้นเป็นคนว่างเปล่าจากอสังขตบทอสังขตะแปลว่าธรรมที่ดับสังขตะบทที่ดับสังขตะธรรมดับชาติชรามรณะ ลัทธิเหล่านั้นก็ว่างเปล่าจากอสังขตะบทเหมือนต้นกล้วยว่างเปล่าจากแก่นฉะนั้น ครั้นเมื่อพบที่สุดพบสุดท้ายชาติเป็นพระสารีบุตรแล้วเราได้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพราหมณ์ละทิ้งโภคสมบัติเป็นอันมากแล้วออกบวชเป็นบรรพชิตข้าพระองค์อยู่ในสำนักพราหมณ์นามว่าสัญชัยซึ่งเป็นผู้เล่าเรียนทรงจำมนรู้จบไตรเพท ข้าแต่พระมหาวีระอันนี้เล่าให้พระองค์ฟังตอน ก่อนจะลาปรินิพพานเนี่ยว่า ข้าแต่พระมหาวีระพราหมณ์พราหมณ์คือพระอรหันต์ชื่อว่าอัสสชิสาวกของพระองค์หาผู้เสมอได้ยากมีเดชรุ่งเรืองเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในการนั้น ข้าพระองค์ได้เห็นท่านผู้มีปัญญา เป็นมุนีผู้มีจิตตั้งมั่นในความเป็นมุนีมีจิตสงบระงับเป็นมหานาคเป็นผู้ที่ควรรับการบูชาเนี่ยนะแย้มบานเหมือนดอกปทุม ครั้นข้าพระองค์เห็นท่านผู้มีอินทรีย์ฝึกดีแล้วมีจิตใจบริสุทธิ์องอาจประเสริฐมีความเพียรจึงเกิดความคิดว่าท่านผู้นี้จักเป็นพระอรหันต์ท่านผู้นี้มีอิริยาบถหน้าเลื่อมใสมีรูปงามสำรวมดีจักเป็นผู้ฝึกแล้วในอุบายเครื่องฝึกอันสูงสุดคืออริยมรรคจักเป็นผู้เห็นอมตะบทคือพระนิพพาน จะต้องฝึกตัวเองด้วยอริยมรรคจนสำเร็จแน่นอนจะต้องเห็นนิพพานแน่ ถ้าฉะนั้นนะเราพึงถามท่านผู้มีใจยินดีถึงประโยชน์อันสูงสุดหากเราถามท่านแล้วท่านจักตอบ เราจะสอบถามท่านอีกข้าพระองค์ก็ได้ตามไปข้างหลังของท่านซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตรอคอยโอกาสอยู่เพื่อจะสอบถามอมตะบท ข้าพระองค์เข้าไปหาท่านซึ่งพักอยู่ในระหว่างถนน แล้วก็สอบถามว่าท่านผู้นิรทุกข์ผู้มีความเพียรท่านมีโคตรอย่างไรท่านเป็นศิษย์ของใคร พระอัสสชิอันข้าพระองค์ถามแล้วไม่ครั่นครามดังพระยาไกรสอนพระอัสสชิพยากรณ์ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้วในโลกข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของพระองค์ ท่านผู้มีความเพียรใหญ่ผู้เกิดตามมียศมากศาสนานะคือพระสารีบุตรได้ถามพระพระพระอัสสชิว่า ท่านผู้มีความเพียรใหญ่ผู้เกิดตามผู้มียศมากศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าของท่านเป็นเช่นไรขอท่านได้โปรดบอกแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระอัสสชินั้นอันข้าพระองค์ถามแล้วท่านก็กล่าวถึงบทอันลึกซึ้งเป็นบทที่ละเอียดทุกอย่างเป็นเครื่องฆ่าลูกศรคือตัณหา พระสารีบุตรก็บอกเอ่อขออภัยพระอัสสชิก็กล่าวถึงบทเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งมวลว่า เยธัมมาเหตุปปภวา แปลว่าธรรมเหล่าใดคือสังขารขันธ์สังขารทั้งหลายขันธ์ห้าทั้งหลายเหล่าใดมีเหตุคือสมุทัยเป็นแดนเกิดพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเหตุคือสมุทัยแห่งธรรมคืออุปาทานขันธ์ห้าเหล่านั้นและตรัสความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้ คำว่าธรรมเหล่าใดหมายถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนี้รูปนี้เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณความเกิดก็คือนี้ เหตุเกิดของรูปนี้เหตุเกิดของเวทนานี้เหตุเกิดของสัญญานี้เหตุเกิดของสังขารนี้เหตุเกิดของวิญญาณแล้วก็นี้ความดับแห่งรูปนี้ความดับแห่งเวทนานี้ความดับแห่งสัญญานี้ความดับแห่งสังขารนี้ความดับแห่งวิญญาณพระมหาสมณเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้ เมื่อท่านพระอัสสชิแก้ปัญหาแล้วข้าพระองค์ก็ได้บรรลุผลที่หนึ่งเป็นผู้ปราศจากธุลีปราศจากมลทิน นะ เพราะได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ได้ฟังคำของท่านมุนีได้เห็นธรรมอันสูงสุดจึงอย่างลงสู่พระสัทธรรมได้กล่าวคาถานี้ว่า หลังจากที่เป็น พระโสดาบันเนี่ยนะโสดาปฏิมรรคเกิดขึ้นเห็นอริยสัจ ท่านก็บอกว่าธรรมะคือพระนิพพานนี่แหละ เป็นบทอันมีสภาพอันเห็นประจักษ์เป็นบทที่ไม่มีความเศร้าโศก ข้าพระองค์ไม่ได้เห็นบทที่ไม่มีความเศร้าโศกบทนี่แหละล่วงเลยไปแล้วหลายหมื่นกัป ก็คือท่านเริ่มแสวงหาพระนิพพานตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เป็นอสงไขยอ่ะตั้งแต่โน่นนะพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีเป็นต้นมา ข้าพระองค์แสวงหาธรรมอยู่ได้เที่ยวไปในลัทธิที่ผิดประโยชน์นั้นคือมรรคผลอันนั้นเนี่ยบัดนี้ข้าพระองค์บรรลุแล้วเพราะฉะนั้นเวลานี้ไม่ใช่การเวลาที่เราจะประมาท ข้าพระองค์อันท่านพระอัสสชิให้ยินดีแล้วก็บรรลุบทอันไม่หวั่นไหวคือพระนิพพาน แสวงหาสหายอยู่ก็ไปหาใครพระโมคคัลลานะเนี่ยนะ